โลกจะตอบแทนให้กับคนกระโดดลงไปแก้ปัญหาให้คนอื่นเสมอ สิ่งที่คุณกำลังจะต้องเข้าไปสู้ในธุรกิจมันไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือความเชื่อของคน ถ้าคุณจะทำให้เขาเชื่อ มันต้องเชื่อตั้งแต่แรกเห็นแล้ว ก็อีเมลเดียวได้ตังค์มาเป็นล้านนะไอความรู้ต่างๆ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนบางคนก็ได้นะ ความรู้อะไรที่เรามีอ่ะสามารถที่จะแชร์ไปหาบางคน แล้วทำให้ธุรกิจของเขาอะรอดได้นะ มันสามารถ save ชีวิตคนไปได้เยอะมากเลยนะ ผมจะทำคลิปเนี่ย ผมคิดอย่างดี วางในสมองอย่างดี ตอนผมเขียนสคริปต์เนี่ยผมเขียนมาเกลาแล้วเกลาอีกเกลาแล้วเกลาอีก แล้วพอผมปล่อยตู้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบล้านสามล้านห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ย
วันนี้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณพีท Udrink IDrive ที่จะมาแชร์ประสบการณ์การบริหารธุรกิจและการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เรียกได้ว่าเป็นแขกคนพิเศษที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ที่สถาบันกัดไม่ปล่อย เพราะคิดว่าเพียงได้แชร์ความรู้ต่างๆที่เรามี แล้วเป็นประโยชน์สำหรับผู้คน ทำให้คุณพีทเป็นที่รู้จักและได้ผลตอบรับดีขนาดนี้ วันนี้ต้องขอบคุณพีท Udrink IDrive ที่มาแชร์เทคนิคและประสบการณ์ให้กับพวกเราที่สถาบันกัดไม่ปล่อยด้วยนะครับ
จุดเริ่มต้นในการ ทำธุรกิจของผมในทุกๆธุรกิจตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ย จะต้องเริ่มต้นจากปัญหาก่อนตลอด คือถ้าผม ผมมองว่าปัญหาอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่นั่น คือโลกจะตอบแทนให้กับคนที่กระโดดลงไปแก้ปัญหาให้คนอื่นเสมอ
ครับ
ใช่ อันนั้นคือวิธีคิดของผม
แล้วเราไปจับเรื่องของ Udrink IDrive ได้ไงครับ
ก็จริงๆคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ข่าวเรื่องนี้แรงมากนะครับ คือตอนนั้นประเทศไทยเนี่ย มีอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับเนี่ยเป็นอันดับสามของโลกนะครับ ข่าวนี้ออกไปทั่วเลยประเทศไทยนี่ก็งามหน้าพอสมควร คราวนี้ตอนนั้นเพื่อนผมเองเนี่ยก็มีโปรเจกต์เนี้ยก็นั่งคุยกันเรื่องนี้แหละว่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ไอเดียมันไม่ได้ยากนะ คือจริงๆมัน simple มากเลย ก็คือว่าเฮ้ยก็แค่คุณมีคนขับรถที่ไม่เมามาขับรถให้คุณแค่นี้คุณก็ดื่มเท่าไหร่ก็ได้แล้วใช่ไหมครับ ก็มีคนขับกลับให้อะไรอย่างงี้ ฟังดูง่ายมากเลยใช่ไหม
ฟังดูง่ายมากครับ
แต่ทำไมมันไม่เกิดสักทีเลยในประเทศไทยอะไรอย่างงี้เพราะจริงๆหลายคนไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะต้องเข้าไปสู้ในธุรกิจเนี้ย
อืม ครับ
มันไม่ใช่คู่แข่งนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความเชื่อของคนนะ ถ้าถามผมนะ มันเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากกว่าคู่ต่อสู้จริงๆอีกอะนั่นคือเรื่องแรก ต้องอย่าลืมว่าคนคนนั้นน่ะ คือใคร ในสายตาเราคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นพนักงานขับรถมืออาชีพก็ได้นะในสายตาเราเพราะเราเป็นคนปั้นมากับมือ แต่มันคือคนแปลกหน้าในสายตาลูกค้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจะใช้เนี่ยเขาจะคิดเลยว่าเฮ้ยเป็นใครอ่ะแล้วรถฉันราคาตั้งหลายล้านแล้วนี่แต่งตัวเซ็กซี่มาเที่ยวเนี่ยถ้าโดนปล้นฆ่าข่มขืนจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออน่ากลัวมากเลยนะ
อ่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ในการที่จะทำให้ Udrink IDrive ประสบความสำเร็จให้ได้เนี่ยมันคืออะไรมันคือคุณต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่าบริการเนี้ยมันคือบริการที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้วที่สำคัญมันเท่กว่าขับเอง
มันใช้เวลานานไหมกว่าจะคนจะเชื่อ
ก็เป็นปีนะ
อืม
เป็นปีเป็นปี
จุดพลิกไหนที่ทำให้คนเชื่อได้ครับ
เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันตลกมากอย่างหนึ่งที่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่าคุณเทรนพนักงานแทบตายยังไงก็ตามเนี่ยนะ คนก็ไม่เชื่อว่านี่คือพนักงานขับรถมืออาชีพ จนคุณเอาเขาไปใส่สูทปุ๊บเขาเชื่อเลยว่านี่คือพนักงานขับรถมืออาชีพ
อื
เออ
มอันนี้คือจุดพลิก
จริงๆ Udrink IDrive ไม่ใช่เจ้าแรกแต่คนนึกว่าเป็นเจ้าแรกจริงๆมันมีคนทำก่อนเราสามเจ้าแต่ว่าทุกคนอาจจะเป็นแบบเสื้อโปโลกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
เออพอเราเจอโจทย์เนี้ยแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณจะทำให้เขาเชื่อมันต้องเชื่อตั้งแต่แรกเห็นแล้วไม่ใช่ต้องต้องลองใช้ก่อนแล้วค่อยเชื่อนะมันต้องเชื่อตั้งแต่แรกเห็นแล้วแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องเท่กว่าขับเองเพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือว่าคุณจะต้องทำให้คนคนนี้เป็นเหมือนพนักงานขับรถลิมูซีนเลยคือใส่สูทผูกไทมีน้ำผ้าเย็นแล้วทำให้รถลูกค้าเนี่ยเป็นเหมือนรถลิมูซีนเลยแล้วพอเขาเห็นแบบนี้เขาถึงจะเชื่อแล้วพอเขาใช้แล้วเขาเชื่อเขาบอกต่อเพื่อนและที่สำคัญคือพอมันใช้แล้วเท่มันมันถึงจะเกิดการบอกต่อใช้เสร็จปุ๊บถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อนเห็นโอ้โหอะไรวะเนี่ยเจ๋งว่ะใช้เอออันนี้สำคัญมากเลยนะแม้แม้กระทั่งใน
อืม มีคนขับรถให้
keyword ในโฆษณาเนี่ยผมจะไม่ใช้คำว่าเมาเลยในเวลาที่หลายคนเนี่ยจะแบบบริการรับขับรถให้คนเมาอะไรอย่างเงี้ยคุณทำธุรกิจเนี่ยนะครับคุณไม่ใช่ทำธุรกิจให้ตัวเองดูหรูนะ คุณต้องทำให้ลูกค้าดูหรูมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับภาพพจน์คุณเป็นยังไงนะมันเกี่ยวกับภาพพจน์ของลูกค้าคุณเป็นยังไงเวลาใช้คุณ
โคตร
keyword มันคืออยู่ตรงนี้
โคตรเท่อะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำให้ลูกค้าใช้แล้วเขาดูเท่ได้นั่นคือจุดชนะของเรื่องซึ่งตอนนั้นน่ะคู่แข่งผมไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าโจทย์มันคือแบบนี้ตอนที่เราทำเนี่ยต้องทำ market research อยู่แล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราต้องวิเคราะห์ว่าเฮ้ยก็ในเมื่อมันมีบริการแบบนี้อยู่แล้วอะแต่ทำไมมันไม่เกิดอะ
อ่า อืม
เราก็ต้องไป survey แล้วเราก็ต้องถามลูกค้าว่าคุณกลัวอะไรทำไมไม่ใช้อะไรอย่างงี้มันจะมีหลายเหตุผลมากนะกลัวรถชนกลัวปล้นฆ่าข่มขืนกลัว โดนขโมยของซึ่งคุณก็จะต้อง list why not ออกมาให้หมดที่คุณนึกออกเลยแล้วคุณต้องตัด why not ออกให้ครบทุกข้อ
ต้องไป list ออกมานะทำไมเขาไม่ใช้เรา
ใช่อย่างสมมติว่าเขาเขาแบบกลัวปล้นฆ่าข่มขืนงั้นผมมีพนักงานขับรถผู้หญิงให้จบไหมจบ
อืม
นึกออกไหมคุณกลัวรถชนใช่ไหมได้เดี๋ยวผมมีพนักงาน training หนึ่ง สอง สาม สี่ตามนี้แล้วผมมีประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดว่าชนปุ๊บผมจ่ายคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่ไหม
อืม
แต่เมื่อก่อนผมมีกล้องติดที่หูพนักงานให้เลยคือถ้าพนักงานหันไปมองอะไรปุ๊บกล้องมันหันตามเลยเราต้องปิดทุกจุดออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยให้ได้
อืม
เออถึงจะชนะเกม
อยากให้แชร์นิดนึงผู้แข่งเข้ามาเนี่ยผู้แข่งเจ้าใหญ่กว่าเราด้วยนะ
ใช่ ใช่
มี traffic เยอะกว่าเราด้วย
ใช่
กลัวไหม
ไม่กลัว
อือหือ
พอ Udrink IDrive เนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนั้นเราให้บริการประมาณปีหนึ่งก็ประมาณแสนเที่ยวคราวนี้เนี่ย มันก็เริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับก็คือคนก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยจริงๆฉันไม่ได้เมาอ่ะฉันแค่แบบว่าเหนื่อยหรือบางทีฉันไม่ว่างเอารถไปไปส่งซ่อมศูนย์ไปโรงพยาบาลไปสนามบินเอารถไปส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยคือมันจะมีพวกอะไรแบบนี้โผล่เข้ามาเขาก็ถามว่าทำไมไม่เปิดกลางวันด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็เลยกลายเป็นมีแผนกกลางวันโผล่เข้ามาใช่ไหมครับอันนี้ต้องขอบคุณโควิดด้วยนะโควิดเนี่ยทำให้ผมเปิดอีกบริการหนึ่งขึ้นมาตอนที่โควิดมันเกิดขึ้นอ่ะบริษัทนี่เกือบล้มเลยนะเกือบล้มละลายเลยนะปรากฏว่ามันกลายเป็นข่าวดีเลยมันกลายเป็นว่าผมมีธุรกิจงอกขึ้นมาอีกประมาณสาม
ครับ อืม
unit เลยตอนโควิดเนี่ย พอผับมันปิดใช่ไหม ห้ามขายแอลกอฮอล์ห้ามคนออกจากบ้านหลังสามทุ่มคือคือมันปิดช่องทุกเออมันปิดช่องทุกอย่างในการหาเงินใช่ธุรกิจคุณน่ะคือคนน่ะแล้วคุณมีคนเป็นเป็นแบบเป็นพันคนอยู่ในบริษัทอ่ะคุณจะรอดจากตรงนี้ได้ยังไงซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็แบบตายแล้วแม่งทำไงดีวะแล้วเงินแม่งก็ลดปุ๊บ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 ทุกวันแบบคิดแล้วแบบแม่งชิบหายแล้วสงสัยรอบนี้ได้ได้ปิดบริษัทแน่ๆแล้ว
ปิดเลย ไม่มีรายได้
แล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันมีอยู่จังหวะหนึ่งผมเปิดไปเจอโฆษณาของ Air Asia Air Asia เขาขายตั๋วล่วงหน้าซื้อตั๋วกับ Air Asia วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวไปบินหลังโควิดได้ผมเห็นปุ๊บผมแบบเฮ้ยกูก๊อปปี้เลยโชคดีของ
ครับ
Udrink iDrive ค้าเราเป็นตลาดบน
ครับ
แล้วเรามีฐานลูกค้าอยู่ประมาณ สามแสน กว่าคนคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าไปบอกโปรแกรมเมอร์ ไป list ออกมาเลยนะลูกค้าที่เป็น top spender แบบต้นๆอ่ะใช้บ่อยๆอ่ะ list ออกมาให้หมดเลยแล้วไล่โทรหาทีละคนเลยบอกว่าเติมเงินเข้ามาในบริษัทไหมเติมเท่าไหร่ให้เท่าหนึ่ง เพราะว่าเอา cash flow เข้ามาก่อน
อ่า
เออเพราะว่าถ้าบริษัทขาด cash flow ก็คือตายใช่ไหม
ครับ
คราวนี้พอได้ cash flow เข้ามาปุ๊บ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 โอเคเฮ้ยแม่งได้เยอะเว้ยเยอะจนต้องหยุดอะ ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเอาตังค์เข้ามาละแต่ว่ามันก็ต้องไปหาธุรกิจอะไรบางอย่างที่จะแบบหาเงินเข้ามาด้วยคราวนี้ผมก็ไปเข้าไปเข้าไปสังเกตในระบบหลังบ้านยอดยอดทุกอย่างตกหมดนะแต่มันมันมีแผนกกลางวันที่เราเปิดเอาไว้ใช่ไหมแล้วมันมียอดอันหนึ่งแม่งดีดขึ้นมา คือรับส่งซ่อมศูนย์ คราวนี้ผมก็แบบทำไมยอดนี้มันกระดิกขึ้นมาวะผมก็เลยโทรไปถามลูกค้าว่าแบบเออทำทำไมถึงใช้บริการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยรถเขาเนี่ยใช้มาตลอดปีเลยถึงเวลาเคลมรอบคันสักทีเพราะว่ามัน work from home แล้วไงมันรถไม่ต้องใช้แล้วก็ได้จังหวะก็เอาไปเคลมรอบคันผมก็แบบอ้าวดีดีอย่างงี้ผมก็ส่งไปหาทุกคนเลยเฮ้ยทุกคนไปเคลมรอบคันกันเถอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็โปรโมทโปรโมทให้ทุกคนเออเอารถไปเคลมรอบคันแล้วเราก็บริการช่วยนู่นนี่นั่นช่วยเรียกประกันให้ช่วยอะไรให้เอาไปเคลมรอบคันอะไรเงี้ยแล้วผมก็ส่ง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 ไปหาศูนย์จนศูนย์แม่งไม่มีที่จอดเลยอะ
อ่า อ่า
เพราะศูนย์ไม่มีที่จอดเสร็จศูนย์บอกว่าเอ้ยงั้นกูจ้างมึงไปส่งคืนด้วยเลยผมก็เลยกลายเป็นได้ตีขาไปขากลับขาไปขากลับนึกออกปะ
อ่า
เออมันก็ไม่มีเที่ยวเปล่า ก็อันนั้นก็เป็นอันที่
อีกอันหนึ่ง
ที่ทำให้ทำให้เราแบบได้ cash flow เข้ามาเยอะพอสมควรก็ทำให้เราเนี่ยรอดขึ้นมา พอหลังจากที่โควิดเริ่มซาลงมานิดนึงแล้วคนเริ่มต้องกลับไปทำงานแล้วเริ่มกลับไปทำงานแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่อยากเจอคนเยอะคือถ้าเกิดว่าเป็นบริการรายเที่ยวอ่ะมันเปลี่ยนคนทุกมันเปลี่ยนคนตลอดไง
ครับ
คราวนี้เขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยทำไมไม่แบบมีบริการแบบพนักงานขับรถรายเดือนล่ะพนักงานก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยมีลูกค้าเนี่ยมาชวนผมเนี่ยไปไปทำงานด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็เคยมีพนักงานคนลูกค้าคนนี้เขาก็ไปเนี่ยผมรักบริษัทมากเลยนะผมเลยไม่ไปเนี่ยนู่นนี่อะไรก็ขิงกันไปปรากฏคุยไปคุยมาแม่งทุกคนแม่งเคยมีคนมาชวนไปแล้วทั้งนั้นเฮ้ยมันมีลูกค้าต้องการพนักงานขับรถรายเดือนเยอะมาก
รายเดือน ขับรถ อ่า <laughs> อืม
เออแล้วมันหาไม่ได้
ครับ
คราวนี้ผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่จ้างผ่าน Udrink iDrive วะ Udrink iDrive เนี่ย train พนักงานมาอย่างดีมีตรวจประวัติ
อืม
ตรวจยาเสพติดให้ train supercar train รถตู้ train ทุกอย่างมาให้แบบเนี้ยบเลยอะแล้วทุกครั้งที่คุณใช้บริการเราใช่ไหมถ้าพนักงานขับรถคุณขาดลามาสายเรามีแทนให้ตลอดนะเพราะพนักงานเราเยอะมากถูกป่ะเออแล้วพนักงานคุณลาออกปุ๊บผมส่งแทนทันทีคุณอยากได้พนักงานวันนี้คุณได้วันนี้ก็เลยลอง
ครับ ดีมากเลย
test ดูส่งไปปรากฏว่าผมส่งอีเมลไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยประมาณส่งส่งไปหมื่นคนก็อีเมลเนี้ยเดียวนะได้ตังค์ได้ตังค์มาเป็นล้านนะนึกออกใช่ไหมเออผมก็เลยเปิดเป็นแผนกใหม่ขึ้นมาเลยพนักงานขับรถรายเดือนเลยนะก็ทำทั้งหมดเนี้ยก็เลยรอดมาจากโควิด
แล้วกลับมาตอนโควิดเนี่ย ตอนนั้นน่าจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักคุณพีท
ใช่ใช่คือเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ชอบออกกล้องเออแล้วก็จะทำงานหลังบ้านคุมโปรแกรมเมอร์คุม เอช อาร์ คุมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทุกคนน่ะจะงงว่าทำไม TikTok ช่องผมอะแทบไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับ Udrink iDrive เลยสาเหตุหนึ่งก็คือว่าคือจริงๆผมอะมาทำ TikTok ตอนตอนนั้นก็คือว่าผมอะแก้ปัญหาให้บริษัทเรียบร้อยแล้วบริษัทผมรอดแล้วคราวนี้ผมว่างมากเลยผมไม่มีงานทำผมก็เลยแบบว่าโอเคเรารู้สึกว่าไอความรู้ต่างๆที่เรามีมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนบางคนก็ได้นะความรู้อะไรที่เรามีอ่ะสามารถที่จะแชร์ไปหาบางคนแล้วทำให้ธุรกิจของเขารอดได้นะมันสามารถ save ชีวิตคนไปได้เยอะมากเลยนะผมก็ออกมาแชร์หมดเลยเออก็เอาบอกให้ฟรีเลยให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรีทำไปผมพบว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือทำ TikTok เนี่ยผมผมมองมองว่าทำได้สองแบบหนึ่งคุณเป็นปืนกลก็ได้
อืม
สองคุณเป็นปืน sniper เลย
แม่น
ซึ่งปืน sniper มันเหมาะกับผมมากกว่าคือถ้าเวลาผมจะทำคลิปเนี่ยผมคิดอย่างดีวางในสมองอย่างดีตอนผมเขียนสคริปต์เนี่ยผมเขียนมาเกลาแล้วเกลาอีกเกลาแล้วเกลาอีกแล้วผมคิดคิดเลยนะว่าฉากนี้เพลงจะเป็นยังไงภาพจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเออ sound effect จะต้องเป็นยังไงแล้วคิดคิดคิดแล้วพอผมปล่อยตู้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบล้านสามล้านห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจุดขายของผมเลยก็คือว่า ผมทำคลิปหนึ่งออกมาเนี่ยคุณได้ความรู้ธุรกิจโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าคุณได้ความรู้ธุรกิจ ความตั้งใจของผมเนี่ยคือผมอะอยากที่จะให้ความรู้ธุรกิจกับคน ก็ให้แรงบันดาลใจอยากให้สองอย่างเลย คุณลองคิดดูดิว่าการที่คุณแค่อยู่บ้านอัดคลิปพูดคำไม่กี่คำอะบางทีมันเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบฟังฟังแล้วรู้สึกว่าเออทำให้เรายิ้มไปทั้งวันเลยนะ
อื
อืม
มขอบคุณคุณพีทมากนะครับ Udrink IDrive นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ
ได้ประโยชน์มากผมว่าแค่นี้ก็ได้ไอเดียเยอะแล้ว